สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ แม่ปูเป้ก็สงสารเจ้าแพนด้าพวกนี้มากเลย มีทั้งหมดกี่ตัวคะ 6 ตัว แม่ก็เลยจะทำหิมะเทียมให้เจ้าแพนด้าพวกนี้เล่นกันค่ะ มาช่วยแม่ทำหิมะเทียมกันค่ะ ก็นี่นะคะ หิมะเทียมที่ทางร้าน B2iToy ส่งมาให้แม่นะคะ เริ่มเลยดีกว่า วิธีทำนะคะ เทผงหิมะลงใส่ภาชนะ ก็คือนี่นี่เอง เขาก็จะมีหิมะเทียมมาให้นะคะ แล้วก็มีช้อนเล็กๆมาให้ด้วย เดี๋ยวขอแม่เทใส่ขวดนี้หน่อยนะ เพื่อที่จะตวงนะคะ ว่ามันแค่ไหน แล้วก็ต่อไปนะคะ ค่อยๆเทน้ำใส่ลงไปในปริมาณ 3-4 เท่าของหิมะ เมื่อกี้เราก็ตวงแล้วใช่ไหมว่า 1 เท่าคือเท่านี้นะคะ ก็ใส่ลงไป 3 เท่าก่อนนะ อุ้ยฟูขึ้นมาแล้วอะ <laughs> แม่ก้มหน้าไปใส่น้ำแป๊บเดียวเอง โอ้ 3 เท่านะ นี่เพิ่ง 3 เท่า ลอง 4 ไหม 3 อีกนิดๆแล้วกันนะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วให้เก็บใส่ถุงให้มิดชิด ทิ้งไว้นานๆหิมะอาจจะหดตัวได้ก็เติมน้ำแล้วเล่นใหม่ได้เลย ห้ามรับประทานนะคะเด็ก นี่ฟูขึ้นมาแล้วค่ะ แม่ขอคนนิดนึงนะ ว้าว มีส่วนที่ยังไม่โดนน้ำแล้วเดี๋ยวแม่เพิ่มน้ำลงไปอีก คือแม่ก้มหน้าลงไปนิดเดียวค่ะ เงยหน้าขึ้นมาฟูเลย น่าสนุกจังเลย อันนี้แม่ยังไม่กล้าให้เฌอแตมเล่นนะคะ เพราะว่าเสี่ยงกับการเอาเข้าปากมากเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงอยากลองค่ะเฌอแตม อะไรที่ห้ามนี่แบบว่าจะอยากลองมาก ว้าว เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่จะพาแพนด้าแม่ลงไปเลยนะคะ แพนด้านี่นะ ถ้าน้องๆสงสัยนะแม่มาจากไหน คือตอนนู้นนานแล้วล่ะ แม่ก็เป็นโรคชอบเก็บของเล่นใช่ไหมคะ อันนี้ตั้งแต่แม่ซื้อ A&W ทาน A&W แล้วตอนนั้น โอ้โห นานไหมล่ะ ยังไม่มีเฌอแตมอะค่ะ แม่ซื้อแล้วก็เขาก็บอกว่าเหมือนซื้อของเล่นนี้ รายได้จากการขายของเล่นเขาจะไปช่วยแพนด้า แบบว่าเป็นค่าอาหารแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ซื้อมานะ แล้วก็เอามาตั้งโชว์เป็นชุดด้วยน่ารักดี แม่ก็เลยซื้อมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ เขาก็จะมีแพนด้าหลายตัวเลยนะ 6 ตัวในชุดน่ะ มีนอนแอ้งแม้งนอนเกาพุงกันอยู่ด้วยนะ น่ารักจังเลยอ่ะ แล้วหิมะเทียมนี่เหมือนหิมะเชียวค่ะ ดูสิ แพนด้าต้อง happy แน่เย็นแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้แพนด้าทุกตัวของแม่นะ ก็ happy มีความสุข เย็นแล้วไม่ร้อนแล้วนะ น้องๆที่สนใจอยากเล่นหิมะเทียมนะคะ ก็ติดต่อได้นะที่ร้าน b2itoy.com นะคะ เดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดร้านไว้ที่รายละเอียดวิดีโอข้างล่างนะคะ ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจกับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์แบบด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์แบบด้วยนะคะ